ตำมะละกอแล้วนะ ส้มตำขาดไม่ได้
ฝนตกไหม ตกเนาะ
ตกครับ เปียกหมดแล้วเนี่ย
อ้าว ฝนตกเหรอข้างนอก
น่ารักจัง อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
1 ขวบ 2 เดือน
ใส่ Hello Kitty ด้วย ผู้ชายใช่ไหมครับ ผู้หญิง
ผู้หญิง ผู้หญิงค่ะ Varsågod äta, komma ta mat เลย มาเอากินข้าวเลยค่ะ
ตักตรงนี้หรือว่า
ให้มาตักเองแล้วก็ แต่เราเอาแค่อันนี้ไปวาง อาหารไทยแค่วางโต๊ะ อาหารฝรั่งบุฟเฟ่ต์จ้า
แมว
<laughs> จุลีนพูดแมวได้ด้วย
แมว แมวค่ะแมว
จุลีนพูดแมวได้ด้วยค่ะ เสียงแก้ว
จะได้คุ้นเคยไง
Hej, hej. Är du rädd? Är du rädd?
ว้าว เจอหลาน เจอหลานค่ะ เจอหลานไอ้ครั้งแรกนะคะ มาเยี่ยม Träffa. Första dag komma tillbaka till Thailand.
โอ้โอ้
นี่เขาฉีดยาแล้วสามเข็มวัคซีนน่ะ แมว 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 เอา
ตักกินตามสบายเลยค่ะ กินเลย กินเลย ว้าว อาหารจานพิเศษค่ะ
Happy birthday แม่ของขวัญ
ขอบคุณค่ะ Tack så mycket อุ๊ย มันคืออะไรอ่ะ ว้าว ของใคร ของลูกหรือของแม่กันแน่นะ
ของแม่
ขอบคุณค่ะ เป็นสปาเกตตี้เนื้อแอลี
Happy birthday
นะคะ อาหารฝรั่ง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อุ้ย เมาเมา
คืออะไรเหรอเนี่ย ลิปสติกเหรอ
ใช่ เป็นของหนู
มิน เสียมิน โอ้ยโอ้ยโอ้ย สปริงเอาแม่เลย ป้า มีหอดตำบักหุ่ง ใส่อีหยังก็มากระถิน อาหารจานพิเศษ อาหารแก้ง่วง
ล้างแผล
Var är mammas
ใช่
lipstick? Mamma ska öppna. Mamma, öppna. Inte mamma. Hon gömmer sig.